ตั้งแต่ได้รัฐบาลเศรษฐินีนี่มาบริหารประเทศเนี่ยนะครับก็ดูชีวิตมันได้รับการปรับปรุงแบบฮวบๆเลยนะครับทีแรกเนี่ยคิดว่าจบจากรัฐบาลทหารสีเทาๆไปได้แล้วเนี่ยก็ง้างกระเป๋าตังรอจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันฮะ one ฮะ two ฮะ three ฮะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าพาดหัวเมื่อเช้านะครับนี่ฮะชามตราไก่ลำปางวิกฤตครับจีนทำขายเหมือนเป๊ะใบละ5บาทโรงงานไทยจาก300เหลือไม่ถึง100แห่งครับนายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางเนี่ยบอกว่าหลังจากโควิดเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องของรัฐบาลที่แล้วล้วนๆเลยนะไม่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลนี้แม้แต่นิดเดียวนะครับ
ใช่ครับ อุตสาหกรรมเซรามิกของลำปางไม่เคยฟื้นจากโควิดแต่ตอนนี้เราโดนซ้ำเติมจากสินค้าภายนอกโดยเฉพาะสินค้าจีนที่เข้ามาตีตลาดไทยถ้วยตราไก่เป็นสินค้า GI ของจังหวัดลำปางใช้แหล่งดินที่จังหวัดลำปางมีสัญลักษณ์รูปไก่ต้นกล้วยดอกโบตันบ่งบอกถึงการเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปางต้นทุนผลิตอยู่ที่20 บาทบางรายก็ขายราคาทุนหรืออาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่สินค้าจีนที่เป็นถ้วยชามคล้ายกันเข้ามาขายในออนไลน์เพียง5 บาท ไม่พอยังส่งถึงที่ด้วยและยังมีสินค้าหัตถอุตสาหกรรมหลายประเภทที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดที่โดนกระทบเหมือนกันหมดเหตุเพราะรัฐบาลปล่อยให้จีนเข้ามาโดยไม่มีการควบคุมอยากวิงวอนให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนไม่เช่นนั้นจะส่งผลกระทบเป็นแบบลูกโซ่ไปทั่ว
ด้านภูมิธรรมเวชยชัยพี่อ้วงรัฐมนตรีพาณิชย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าข้าวเก่านะครับและเก่านี้ไม่ได้เก่าธรรมดานะครับเก่าระดับทศวรรษกันเลยทีเดียวช่วงนี้ก็ตอบคำถามเรื่องสินค้าจีนอีคอมเมิร์ซจีนทุนจีนแบบไม่หยุดเลยนะครับเรื่องชามกาไก่นี่แกก็ยังไม่ได้ตอบนะแต่มันก็เรื่องนี้มาหลายเดือนแล้วว่า
เขาก็ top form มาตลอดนะครับ29 กรกฎาคมครับพาดหัวว่าอย่างนี้ครับ Big E-commerce จีนปรับกลยุทธ์แข่งส่งไวภูมิธรรมแนะผู้ประกอบการไทยเร่งปรับตัว
โอ้ ครับผมยังไงนะครับวันนี้ มีอะไรมาสั่งสอนพวกกูบ้างแล้วครับเนี่ยมาครับมา
ฟังกันดีๆครับนี่เลยภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าในปัจจุบันผู้ประกอบการไทยต้องปรับตัวให้ทันกับเทรนด์การบริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เน้นความสะดวกสบายซึ่งได้มอบนโยบายให้ทีมพาณิชย์ทำการศึกษาและสำรวจตลาดอยู่เสมอเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการไทยหรือส่วนที่เกี่ยวข้องเท่าทันการค้ายุคใหม่ ล่าสุดทูตพาณิชย์ไทยในเมืองกวางโจวรายงานมาว่า ตอนนี้อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีน เช่น JD.com เถาเป่า และเหมยต้วน ต่างได้ปรับกลยุทธ์การแข่งขันทางธุรกิจใหม่ เน้นการจัดส่งด่วนเพื่อตอบสนองความต้องการการบริโภคในทุกช่วงเวลาของชาวจีน จึงมีโหมดใหม่เรียกว่า โหมดการจัดส่งภายใน 1 ชั่วโมง หรือ Instant Delivery ซึ่งกำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวจีนอย่างมาก
โดยผู้บริโภคประมาณ 75% หวังว่าจะได้รับสินค้าในวันเดียวกันหลังจากทำการสั่งซื้อแทนที่จะรอนะครับ เรียกว่า Instant Retail ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคของชาวจีนเป็นอย่างดี ดังนั้นเพื่อให้ผู้ประกอบการไทยสามารถแข่งขันในตลาดที่รุนแรงของจีน และปรับตัวให้ทันกับการค้ายุคใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ส่งออกรวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกในไทย ควรศึกษากลยุทธ์การตลาดในรูปแบบใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ให้สามารถนำมาใช้กับการสั่งซื้อและการส่งสินค้าภายในประเทศ กระตุ้นการบริโภคให้เพิ่มมากขึ้น และส่งเสริมให้เกิดการบริโภคกับร้านค้าท้องถิ่นขนาดเล็ก ทั้งพื้นที่ทั้ง SME และ MSME ใช้เทคโนโลยีช่วยพัฒนาทั้งด้านการผลิต การตลาด และการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่การผลิตและการขนส่ง สร้างเงินในท้องถิ่น
โอ้ คิดใหญ่ทำเป็นมันอย่างนี้นี่เอง หัดปรับตัวกันด้วยนะครับ ผู้ประกอบการครับ ที่มันขายของยากๆเนี่ย มันเพราะพวกคุณไม่รู้จักอำนวยความสะดวกให้ผู้บริโภคนี่เอง เนี่ยแหกตาดูนะครับ JD.com อะครับ ตอนนี้ Instant Delivery ที่เมืองจีน 17 นาทีได้ของแล้วนะครับ โอ้โห แข่งขันด้วย ปรับตัวด้วยครับ เข้าใจตรงกันนะ หัดปรับตัวซะบ้าง โอ้ย
นี่ขนาดตลาดจำนวนประชากร โครงสร้างราคา โครงสร้างภาษี การคุ้มครองแรงงาน เดี๋ยวนี้มึงจะอยู่ร้านสะดวกซื้อเขาถามนะว่ามีมอไซค์หรือเปล่า เพราะมึงต้องวิ่งส่งของด้วยนะครับ ค่าเสื่อมมอไซค์ได้เที่ยวละกี่บาท ไม่รู้ แต่ของมันต้องมีอะเนอะโอทีไม่มี ประกันไม่มี ไม่มีหาอะไรเลย แต่ต้องรู้จักปรับตัวนะครับแหม จี้
Adapt or die นะครับ พี่อ้วงเขาบอกไว้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
โถ่เอ้ย ถัดมาอีกหน่อยนะครับ 7 สิงหาคม รัฐออกแผนป้องสินค้าไทยรับมือแอปจีนชี้ประเด็นอ่อนไหว รัฐบาลเด้งรับปัญหาสินค้าจีนราคาถูกท่วมตลาดรองนายกเตรียมประชุม3กระทรวงหลักเผยอาจต้องแก้กฎหมาย อาจต้องแก้นะครับผมย้ำให้ฟังอีกครั้งอาจนะฮะอาจต้องแก้นะครับหูยงานใหญ่เลยแล้วมันแก้อะไรบ้างเพื่อนเล่าให้กูฟังหน่อยสิเพื่อน
อ่ะไปฟังกันดูครับพาณิชย์เตรียมชงครม.ตั้งคณะกรรมการสร้างสมดุลการค้าระหว่างประเทศวางยุทธศาสตร์ตั้งรับประสานงานและรุกไม่ให้กระทบความสัมพันธ์ไทยจีนโอ้โห เฮ้ยตั้งคณะกรรมการก่อนว่าโอ้ยนี่และจะตั้งคณะกรรมการมาดูแลเนี่ยอย่างแรกเลยนะที่ต้องเอื้อนเอ่ยออกมาก็คือไม่ให้กระทบความสัมพันธ์ไทยจีนว่ะ โอ้ยมาก่อนใครเลย
เรื่องมันละเอียดอ่อนเรื่องมันละเอียดอ่อนนี่คุณผู้ชมลองดูตัวอย่างอะไรแบบนี้บ้างไหมขนาดซื้อเรือดำน้ำหมื่นล้านแล้วมันไม่ได้เครื่องตามสเปคที่จ่ายแม่งยังไม่กล้าแอะอะไรเลยปะโถ่เอ้ยจะตั้งกรรมการสร้างสมดุล
โอ้
ว้า
ไม่อายบ้างกับพี่
โถไปสร้างความสมดุลบนหัวบุพการีพี่เถอะครับแหม
มีกระดูกสันหลังเท่าเส้นขนมจีนโรยกันบูดในตะกร้าสีชมพูเลย ประทับใจมากสุดยอด
เฮ้ย มันไม่ได้แค่กระดูกสันหลังนะมันมีเรื่องของปัญญาด้วย
อ๋อปัญญาด้วยคือยังไงอ่ะไม่มีกระดูกสันหลังแล้วยังไม่มีปัญญาด้วยงี้อ๋อ
บ้ามึงบ้าไปแล้วมึงต้องเป็นคนบ้าบอแน่ๆใครก็จะพูดอะไรอย่างนั้นไม่มีหรอกบ้าไอ้บ้าไอ้บ้ามาดูสถานการณ์นะฮะสถานการณ์การค้าไทยจีนกันดีกว่าครับช่วงครึ่งปีแรกมีมูลค่า
เอ้า
55,172.32 ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น 4.34% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ไทยฮะไทยส่งออกไปจีน 17,602.43 ล้านเหรียญสหรัฐลดลง 1.15% ขณะที่นำเข้าจากจีน 37,569.89 ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น 7.12% ส่งผลให้ไทยขาดดุลการค้าให้จีน 19,967.46 ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินบาท
โอ้ยไม่กล้าคิด
กล้าเดี๋ยวกูกล้าให้เพื่อน 726,660.94 ล้านบาทครับ
700,000 ล้านบาท
700,000 ล้านจ้ะ
แย่เลยครับแบบนี้เขาคงไม่ค่อยชอบเราเนอะเราต้องแบบเบาๆกับเขาหน่อยเนอะเดี๋ยวมันจะกระทบความสัมพันธ์แหมไอเราเนี่ยก็ค้าขายไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วซะด้วยถ้าไปขาดดุลเขามากๆเดี๋ยวเขาจะไม่อยากทำธุรกิจด้วยจะแยกกันเปล่าๆเดี๋ยวเพื่อนไม่คบอะครับ
ใช่ใช่ครับนี่เขาบอกว่าเป็นการค้าขายช่องทางปกติด้วยนะไอ้ส่วนช่องทางไม่ปกติเนี่ยกูก็ไม่รู้จริงๆเลยนะว่าขาดดุลเขาอีกเท่าไหร่เลยโหลำบากจังเลยแล้วนะ
อื ใช่ จะทำอะไรอ่ะต้องรอบคอบนะครับ แม้แหล่งข่าวจะบอกมาว่าอินโดนีเซียซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ ก็ออกกฎหมายกำหนดแล้วว่า สินค้าที่จะนำมาขายในแพลตฟอร์ม จะต้องมี 1. แหล่งที่มาของการผลิตสินค้า และ 2. กำหนดให้จำหน่ายได้เฉพาะสินค้าที่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,000 เหรียญสหรัฐต่อชิ้นเท่านั้น
โอ้โห อินโดนีเซียทำแรงทำไม่ละเอียดอ่อนแบบนี้จีนยังเอาเรือดำน้ำไปเสนอขายเลยอะแถมบอกว่าเครื่องเยอรมันแน่นอนด้วยนะไม่เหมือนกับที่ขายให้ไทยชัวร์
เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ละเอียดอ่อนเลยอะคือแบบไม่นึกถึงใจกูมั่งเลย
โอ้โห โอ้แม่งวกมาเจ็บที่กูอีกแล้วโอเคโอเคโอเค
เจ็บอีกแล้ว
หน้าที่ต้องละเอียดอ่อนดูแลหัวใจอ่ะมันหน้าที่เรานะครับไม่ใช่หน้าที่คนอื่นความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีไปเจรจาการค้าจะให้ไปหยุมหัวกันหรือไงอะไรยอมได้ก็ยอมเพราะคุณภูมิธรรมอ่ะเขาบอกว่าประเทศไทยยังมีจุดที่ต้องให้ความละเอียดรอบคอบหลายด้านไทยพึ่งพาตลาดจีนเป็นตลาดส่งออกผลผลิต 80% ทุเรียนมังคุดลำไยดังนั้นเราจะ balance อย่างไรเพราะหากจีนบีบนิดเดียวเขาไม่แคร์ไม่นำเข้าผลไม้ไทยไปกินเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์แทนเนี่ยผลกระทบจะตกอยู่ที่ชาวสวนแต่ไม่ใช่เราจะไม่ดูแล SME มาตรการต้องมีแน่แต่จะต้องรอบคอบรัดกุมเพราะเป็นเรื่อง อ่อนไหว
โอ้โหคิดใหญ่ทำเป็นนี่มันต้องแบบนี้นี่ให้ตายเถอะพ่อแม่พี่น้องครับสุดโคตรของการบริหารนะครับสรุปเรื่องล้งทุเรียนเป็นของจีนเนี่ยไม่ใช่แล้วเหรอแล้วล้งมังคุดงี้ไม่ใช่แล้วใช่โหดูแลชาวสวนสุดๆเลยจนต้องขายสวนให้พ่อค้าจีนหมดแล้วป้าโอ้ยเกษตรกรไทยว่าไงครับ VIP ขนาดนี้ป๊าด
แต่ครับก็ยังมีข่าวดีข่าวดีข่าวใหญ่ก็คือรัฐบาลเนี่ยคุณจรคุณผู้ชมฮะเขากำลังจะคุยกันระหว่าง3กระทรวงครับคือพาณิชย์สาธารณสุขและก็อุตสาหกรรมรับรองว่าเดี๋ยวดีแน่นอนครับรออีกนิดนึงครับอดทนนะครับ
โอ้โห จะให้กูอดทนอะไรเอง <laughs> คราวนี้ครับสงสัยได้รับ feedback จากคนไทยที่มีนิสัยแบบไม่รู้จักอดทนไม่มีมารยาทและไม่มีความเข้าใจเรื่องละเอียดอ่อนของความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ พอถึงวันนี้ครับ13 สิงหาคมครับพาดหัว PPTV เตรียมเก็บภาษีแอป Temu e-commerce จีนหลังกระทบรายย่อยไทยภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมเก็บภาษีแอป Temu แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซข้ามชาติที่มีผลกระทบต่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME โดยโพสต์ Facebook บอกว่า
การเข้ามาของ Temu ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซระดับโลกในประเทศไทยถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการอีคอมเมิร์ซอย่างมากน่าสนใจจริงๆนะจ๊ะ
โอ้น่าสนใจครับ
น่าสนใจมากเลยจ้ะ ในขณะเดียวกันก็ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME เนื่องจากทีมูเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพในการแข่งขันสูง ซึ่งผมคิดว่าเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะกับผู้ประกอบการ SME โอกาสอะ โอกาสและความท้าทาย กูว้าวเลยได้ไหมตอนนี้ ว้าว อุ้ยยอด
เฮ้ยพี่อ้วง คนทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีเรื่องท้าทายอยู่ตลอดแหละนะมึงไม่ต้องมาท้าทายทุกเรื่องทุกขณะจิตท้าทายแบบสึนามิแบบความท้าทายมาทีนึงตายห่าแบบเกลี้ยงเลยอ่ะโอ้ยนี่บางทีไอ้การใช้คำว่าท้าทายเนี่ยมันอาจจะต้องแหกตาดูบริบทบ้างเนอะไม่รู้สิคือ คุณผู้ชมว่าไงอ่ะ
ตอบเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะฮะ
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย
พิมพ์มาหน่อยอะพิมพ์มาหน่อย รวมถึงครับ ยังพิจารณาถึงการจัดเก็บภาษีอีคอมเมิร์ซเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการแข่งขัน โดยการกำหนดนโยบายการจัดเก็บภาษีที่เหมาะสมสำหรับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซข้ามชาติ เพื่อให้บริษัทเหล่านี้เสียภาษีอย่างถูกต้อง และไม่เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจภายในประเทศ การค้าของโลกในปัจจุบันกำลังปรับเปลี่ยน ผมคิดว่าเมื่อเราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องอยู่ในคลื่นของการเปลี่ยนแปลงจำเป็นต้องมีมาตรการคุ้มครองตนเอง ควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ ให้อยู่ในสถานะที่มีความสามารถแข่งขันได้ หลีกเลี่ยงมาตรการตอบโต้ แต่มุ่งแสวงหาความร่วมมือ อันน่าจะเป็นแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการค้าในโลกปัจจุบัน
คุณผู้ชมขีดเส้นใต้คำว่าหลีกเลี่ยงมาตรการตอบโต้แต่มุ่งแสวงหาความร่วมมือโอ้ยนี่เรียกสีจิ้นผิงมาควบตำแหน่งนายกไทยด้วยเลยเหอะมันจะได้จบๆไปฮะ
อุ๊ย โอ้เฮ้ยคุณผู้ชมครับตะโกนไปพร้อมๆกันครับมีเขียดมีบุ้งกี่ยำยากินไปพร้อมๆกันครับ
โอ้ย
เขาพูดอย่างนี้ป่ะ
มันยังไม่จบเพื่อน
อ๋อเยี่ยมอีกเหรอ
มีอีกเพื่อนยังครับยังไม่จบครับเมื่อเช้าครับพี่หมาแก่แฉว่าข้อตกลงวิ่งรถไทยจีนที่ไปเซ็นสมัยประยุทธ์นะครับทำให้ตอนนี้นะครับรถบรรทุกจากจีนนะครับวิ่งตรงเข้ามาผ่านลาวแล้วก็เข้าไทยได้เลยครับไม่มีพรมแดนแล้วจ้า
โอ้
ส่วนรถบรรทุกไทยอ้าวไปจีนได้นะครับเพราะว่ามีการเซ็นตกลงกันเอาไว้ไงแต่
เออ
ผ่านลาวไม่ได้นะครับก็สรุปก็คือ ก็ไปไม่ได้ครับ
เออก็ใช่แต่ว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว ยกเลิกสิยกเลิกไปสิมันเปลี่ยนรัฐบาลยกเลิกไปสิ
เดี๋ยวเปลี่ยนรัฐบาลไหนเพื่อน
อ๋อไม่มีอะไรเพื่อนโทษ บีไทม์นะคุณผู้ชมฮะบีไทม์เนี่ยยังรายงานต่อนะฮะทุนจีนผุด FIT ศูนย์เหรียญฮุบครบวงจรเที่ยวกรุ๊ปเล็กซื้อรถตู้รับส่งสนามบินที่พักยันจ่ายเงินบนแอปจีนชี้ไทยสูญเสียรายได้ภาษีผู้ประกอบการคงอยู่ไม่ถึงปีหรือ2ปีนี้นายกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งทั่วไทยบอกว่าทุนจีนเข้ามาจดทะเบียนเปิดบริษัทใช้นอมินีคนไทยจัดทัวร์ขนาดเล็กพักวิลล่าส่วนตัวโอนจ่ายทุกอย่างผ่านแอปจีนไทยได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีน้อยมากอยากวอนรัฐบาล
โอ้ยรัฐบาลอะไรโถ วันนี้ครับคนโปรดของคุณเนี่ยนี่ครับไทยวัชรงค์ทวีตครับว่าการเสนอข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนแล้วทำให้ผู้คนเข้าใจว่าสภาพเศรษฐกิจของไทยมันย่ำแย่เช่นการให้ข่าวว่าใน7เดือนแรกของปีนี้มีโรงงานต้องปิดตัวเลิกกิจการไปมากถึง667แห่งทำให้คนตกงานมากถึง 19,706 คนแต่ข้อมูลในอีกด้านหนึ่งที่ไม่ถูกนำเสนอคือ 1. ในทุกๆปีย่อมมีโรงงานจำนวนหนึ่งต้องปิดตัวเลิกกิจการอยู่แล้วเป็นธรรมดาสถิติย้อนหลังชี้ให้เห็นว่าบางปีมีโรงงานที่เลิกกิจการเฉลี่ยต่อเดือนสูงกว่าปีนี้ด้วยซ้ำไปนี่เห็นไหม 2 ครับใน7เดือนแรกของปีนี้มีโรงงานที่เปิดประกอบการขึ้นใหม่ 1,236 แห่งมีการจ้างงานใหม่ 45,369 คนและมีเม็ดเงินลงทุนใหม่มากถึง 186,569.69 ล้านบาทซึ่งเม็ดเงินลงทุนใหม่นี้มากกว่ามูลค่าโรงงานที่เลิกกิจการไป 167,691 ล้านบาท
อ๋อครับมันธรรมดานะครับโรงงานมีเปิดมันก็ต้องมีปิดแต่ แล้วโรงงานอะไรปิดบ้างและโรงงานอะไรเปิดบ้างแล้วไอ้โรงงานที่เปิดอ่ะมันเป็นโรงงานของคนไทยหรือมันเป็นโรงงานของคนจีนแล้วมันจ้างคนไทยบ้างหรือเปล่ามันซื้อวัตถุดิบท้องถิ่นบ้างหรือเปล่าและไอ้ที่เจ๊งไปอ่ะโรงงานของไทยป่ะแล้วมันเป็น SME เท่าไหร่แล้วชามตาไก่นี่มันกี่โรงงานแล้วจะไปจัดการดูแลคุ้มครองธุรกิจของคนในประเทศกี่โมง
กี่โมง กี่โมงฮะเฮ้ยเป็นรัฐบาลแล้วเป็นมาเป็นปีแล้วคือเริ่มเอือมกับความควายแบบ วันๆไม่เป็นอันทำอะไรอ่ะทวิตแซะประชาชนแซะสื่ออยู่ได้เนี่ยทำงานมั่งอะไรมั่งเนอะหรือไงนี่รัฐบาลเพื่อไทยแน่ป่ะ มันเหลือแค่2สมมติฐานแล้วนะคือ 1. ไม่มีปัญญากับ 2. ไม่ได้กะจะทำอะไรอยู่แล้วอ่ะมันอันไหนกันแน่วะลูกเพี้ย
ลูกเพี้ย
คุณผู้ชมตอบมาหน่อยสิ
คุณผู้ชม ตอบหน่อยลูกเพี้ย
1หรือ2พี่